สวัสดีค่ะ วันนี้เพื่อนๆ Citizen Reporter จะพาไปดูการเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ให้กับเยาวชน และเครือข่ายการทำงานจิตอาสาจากทั่วประเทศ จึงทำให้เกิดการรวมพลสมัชชาเยาวชนกว่า 200 คนขึ้น ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี โดยใช้ชื่อว่า ดีจังยังทีมรวมเพื่อนขยื่นยิ้ม ไปติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมือง สาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ
สมัชชาเยาวชนพื้นที่สร้างสรรค์เกิดจากการร่วมมือกันระหว่างพื้นที่นี้ดีจัง สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สถาบันสื่อเด็กและเยาวชน ร่วมกับกลุ่มเพชรบุรีดีจัง เกิดเป็นโครงการดีจังยังทีมรวมเพื่อนขยื่นยิ้ม โดยมีเยาวชนจาก 20 จังหวัด 41 กลุ่มทั่วทุกภาคของประเทศไทย มาทำกิจกรรมร่วมกัน เช่นการเปิดตลาดนัดบ้านเธอบ้านฉัน นำของดีของชุมชนของตนเองมาแลกเปลี่ยนความรู้กัน โดยการขายความรู้ ขายแนวคิดของแต่ละพื้นที่ และสร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน ภายใต้การเปิดแผงขายของในตลาดที่มีทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย
อย่างแรกเนี่ยเราก็อยากจะให้เยาวชนที่ทำกิจกรรมพื้นที่สร้างสรรค์อยู่ตามจังหวัดต่างๆเนี่ยได้มา แลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานที่แต่ละคนก็ทำงานอยู่ในแต่ละพื้นที่ด้วยกัน อย่างที่สองเนี่ยก็เป็นการพัฒนาศักยภาพ เยาวชนที่ได้มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ อย่างที่สามก็อยากจะให้เกิดการรวมตัวกันเป็นเครือข่ายเพื่อทำงานอื่นๆต่อไปในเรื่องของพื้นที่สร้างสรรค์
การเปิดกิจกรรมแบ่งปันพลังยิ้ม ที่ลานสุนทรภู่ อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี โดยให้เยาวชนร่วมกันออกแบบการจัดงานในชุมชน ถือเป็นหนึ่งกิจกรรมที่สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับผู้ที่มาร่วมงานเป็นอย่างดี
ก็อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือว่าแบบอบอุ่นมากเลยนะคะ เพราะว่าได้เจอเพื่อนแบบจากหลาย ๆ จังหวัดจากหลาย ๆ ภาคแบบนี้ค่ะ เหมือนบางทีแต่ละที่ก็ภาษาอะไรก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็มาแบบมันก็มีเสียงหัวเราะ ความสนุกรอยยิ้มอะไรแบบได้พบเจอกันก็รู้สึกมีความสุขค่ะ
ครับในการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยครับผมรู้สึก ยินดีแล้วก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยครับในตอนแรกทีนี้พอเราได้มาอยู่ในค่ายแล้วเนี่ยกิจกรรมที่ทำเนี่ยมันทำให้เกิดความอบอุ่นทำให้เกิดสานสัมพันธ์ดีๆขึ้นทำให้เกิดความรู้สึกดีๆขึ้นมากมายเลยครับ
ก็ได้ประสบการณ์ในการทำงานการคิดว่าสิ่งที่เราได้มาแต่ละอย่างอะค่ะมันได้มาจากอะไรบ้างมันมีผลมาจากอะไรแล้วก็ รู้วิธีการทำงานของแต่ละที่อะค่ะ
การรวมตัวสมัชชาเยาวชนในครั้งนี้ นอกจากเยาวชนจะได้เข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้ วัฒนธรรมต่างๆ ของแต่ละพื้นที่แล้ว ยังนำเอาไปปรับใช้เพื่อพัฒนาพื้นที่สร้างสรรค์อื่นๆ ในชุมชนของตนเองอีกด้วย นักข่าวพลเมือง ทีมรวมเพื่อนขยื่นยิ้ม รายงาน
งานสมัชชาเยาวชนครั้งนี้ ถือเป็นครั้งแรกที่มีการรวมตัวเครือข่ายการทำงานจิตอาสาจากทั่วประเทศ นอกจากจะได้เรียนรู้การทำงานของแต่ละพื้นที่แล้ว ยังถือเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อเครือข่ายต่างๆ อีกด้วยค่ะ เพื่อนๆ ก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter แบบนี้ได้ โดยการแบ่งปันเรื่องราวหรือมุมมองต่างๆ เข้ามาได้ที่ facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ